ตอนนี้ก็ครบสามเอ้ยสิบห้านาทีแล้วเนาะ ก็จะมาล้างออกให้ดูนะคะ โอเค แค่สิบห้านาทีนะทุกคน ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็คือแบบ จะโอเคกว่านี้เลย โอเค นี่นะคะ รูปออกให้ดูด้วย โอ้ มันเห็นชัดมาก แค่สิบห้านาทีนะทุกคน คือแบบ โอ้โห มัน รีวิวพอกผิวนะคะ แบรนด์ปุยนุ่นนะคะ ขนาดเล็กหนึ่งสองร้อยบาทนะคะ ขนาดใหญ่สามร้อยห้าสิบนะคะ ขนาดใหญ่คุ้มมากค่ะทุกคน ใครอยากขาวขาวชาตินี้เลยเนาะ ก็ฝากไว้ด้วย อันนี้ คนบอกว่าไม่ ไม่ ไม่รูปออกนะคะ รูปให้ดูแล้วเนาะ โอเค ก็อยากขาวก็มาตำนะคะ โอ้ มันชัดมากจริง ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไป